ฮัลโหล สวัสดีจ้า ไหว้งามๆจ้ะทุกคน มาเจอกัน Kenny ในบรรยากาศข้างนอกนะทุกคน วันนี้อากาศดีจ้า วันนี้อากาศดีเนาะ ก็คือว่ามีแสงแดดจ้ะทุกคน ไม่มีเมฆฝน ไม่มี อากาศไม่หนาวเนาะจ้ะทุกคน 20 องศากว่าๆนิดๆ แต่ก็ถือว่าโอเค วันนี้พอดี จริงๆแล้ววันหยุดแล้วก็ ไม่ได้ต้องการที่จะไปงานไทยนะทุกคน ก็มีงานไทยเนาะ พอดี Kenny คิดว่าเดี๋ยว Kenny ดูวอลเลย์บอล เสร็จก็จะอยู่บ้านก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ พอดีเพื่อนมาที่มาชวนแล้วก็บอกว่าปฏิเสธไปทีนี้ พอดีแฟน ไปทำธุระกลับมานิดนึงก็เลยว่าเดี๋ยวไปงานไทยกันทุกคนมาดูว่า Kenny ได้อะไรจ้างานไทยเนาะจ้ะทุกคนโอ้แบบว่า งานเขาสนุกอยู่นะจ๊ะทุกคนก็ได้บรรยากาศแบบไทยๆเนาะแบบเป็นที่ไม่ใช่ที่เดิมเป็นเมืองเดียวกันแต่ว่าเขาจัดอีกสถานที่หนึ่ง สิ่งที่ได้มาตอนนี้ก็คือต้องมานั่งนอกบ้านทุกคน ถุงเห็นถุงมาจากก็อย่างนี้ ถุงทุเรียน ถุงทุเรียนจ้ะทุกคน <laughs> แต่เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวจะโชว์อันอื่นก่อนทุกคน ไม่ได้ของที่เป็นนั่นนะทุกคนมีอยู่ไปได้ที่แบบว่าเดี๋ยวนะ ที่แบบว่าดีใจมากก็คือไปได้ตั๊กแตนทอดมาจ้ะทุกคนเบิ่งแน่ ไปได้ตั๊กแตนทอดมาเนาะ ไม่มีแมลงร้านนั้นไม่มาจ้ะแมงสะดิ้งไม่มาตั๊กแตนจ้ะทุกคนนี่แหละ กินเบิร์ปีอร่อยมากจ้ะ ราคาแอบแรงอยู่แต่ก็ ซื้อกินเนาะจ้ะทุกคนแล้วก็คนนี้ไปได้ ขนมหวานมีหลากหลายมากไม่รู้จะกินอะไรเยอะแยะไปหมดเลยจ้ะ ขนมหวานนี้มาจากเบอร์ลินเลยนะทุกคนเจ้านี้เนาะ Kenny ก็ไปได้หม้อแกง ขนมหม้อแกง เขาเรียกอะไรล่ะทุกคนฝอยทองขนมหม้อแกงโรยหน้าด้วยฝอยทองเนาะทุกคน ราคาก็7 ออยมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ7 ยูโรทุกคนนี่แหละเนาะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนิดนึงว่า ถ้าเป็นยังไงสไตล์ไทยๆเนาะจากทุกคนนี่แหละถ้าไปงานไทยก็จะพอแล้วก็ไปได้ โรตีสายไหมมาจ้ามีแต่ของหวานทั้งนั้นนะคนเบาหวานเพิ่มเบาหวานจ้ะ ได้โรตีสายไหมมาจากทุกคนแบบว่า เขาทำแบบว่า อยุธยาเลยนะทุกคนดูเจ้านี้ แล้วก็ตำแป้งโรตีสดๆนะจ๊ะทุกคนดูสิ โอ้ยอยากกินเนาะทุกคนกินอะไรก่อนดีเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวกินทุเรียนก่อน เดี๋ยวชิมทุเรียนก่อนนะจ๊ะทุกคน ชิมทุเรียนก่อนเพราะว่าทุเรียนกลิ่นแรงมากๆเดี๋ยวจะมาโชว์ทุเรียน ขับรถมาแฟนบอกว่า คุณแฟนบอกว่า เธอเปิดหน้าต่างออกนะ เธอเปิดหน้าต่างออกนะเพราะฉันไม่ไหวแล้วฉันจะอ้วก <laughs> ทุกคน ยี่ห้อแบบนี้เนาะทุกคนนี่แหละจ้าก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเพื่อนบ้านจะลงมาไหมเนี่ย จะรีบกิน รีบกินรีบปิดเนาะทุกคน อุ้ยเขาทำไมปิดดีจังเลยนะ กลิ่นแรงนะทุกคนทำไมปกติมันจะกลิ่นเขาจะไม่ค่อยแรงนะ ทำไมหรือว่าเขาสุกเกินไปเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเคนนี่ขอตัวแกะก่อนแป๊บนึงทุกคน ทุกคนมาต่อกันจากกลิ่นน้องก็แอบแรงอยู่นะจ๊ะทุกคน เนาะ เป็นยังไง ทำไมกลิ่นเขาแรงมากเลยทุกคน เดี๋ยวนะ เราจะมาชิมพูแรกกันเลยจ้ะ <laughs> ชิมพูแรกอุ้ย กรอบนอกจ้าทุกคนกรอบนอก น้ำลายไหล กรอบนอกจ้ะอุ้ยน่ากินอยู่นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวนะ กำลังพอกินเลยจ้า อร่อยมาก น้องอร่อยมากทุกคน น้องเขาแบบว่า อร่อยจริงๆจ้ะ จริงๆแล้วกลิ่นแอบแรงอยู่นะ แต่ว่า เนาะก็อย่างว่าเลยจ้ะ แต่อร่อย พอดีไปได้มา เกือบหมด ขายดีมากจ้ะ ขายดีมากทุกคน เนาะ23 ยูโรแพงไหม ปกติก็25ถือว่าไม่แพงนะคะ อยากกินหอนในมันผลเนาะทุกคน ถ้าเทียบกับบ้านเรามันก็ถือว่า แพงอยู่เนาะทุกคน แต่ว่าเขาก็เนาะ <laughs> อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่จ้ะ แต่กลิ่นเขาค่อนข้างจะ ถ้าเขาอยู่ในกล่องค่อนข้างจะมีกลิ่นแรงเนาะ ทุกคน ดูติดปาก <laughs> แซ่บมาก เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปเนาะจ้ะ ก็เอาไว้แค่นี้เนาะฝาก บ๊ายบาย กับคลิปทุเรียนดีกว่าเนาะทุกคนเดี๋ยวจังไดเจอกันเนาะจ้ะ ขออนุญาตกินทุเรียนก่อน เดี๋ยวเพื่อนบ้านจะลงมา ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมด้วยจ้าบ๊ายบาย